อ้าวดกจริงๆเลย ดกเข้าไป ดกขนาดนี้ ดูสิครับ ไม่มีเชื้อรารบกวนเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาปราบเชื้อราที่ต้นพืช รวมทั้งปราบเชื้อราใต้ดิน ด้วยสิ่งนี้กันเลยครับ ช่วยให้ต้นพืชของเราปราศจากเชื้อรา ไม่มีเชื้อรามารบกวนทำให้ต้นพืชของเราเฉาตายนะครับ ตามมาดูวิธีการกำจัดเชื้อราปราบเชื้อราที่ต้นพืช รวมทั้งเชื้อราใต้ดินกันได้แล้วครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับในการปราบเชื้อราใต้ดิน รวมทั้งปราบเชื้อราที่ต้นพืชจาก 2 วิธี คือวิธีการลดราดลงดิน และวิธีการฉีดพ่นโดยใช้ถังฉีดพ่น ฉีดพ่นไปที่ต้นพืชกำจัดเชื้อราได้ดีเลยครับ เมื่อเราเตรียมน้ำเปล่าใส่ภาชนะจำนวน 5 ลิตร เราจะมาผสมกันด้านนอก เพื่อให้เห็นผลลัพธ์กันครับ ใส่แก้วแบบนี้เลยครับ และสิ่งนี้เราจะนำมาปราบเชื้อราใต้ดิน รวมทั้งปราบเชื้อราบนต้นพืช จากกาแฟเลยครับ กาแฟทุกชนิดมีฤทธิ์ในการกำจัดและปราบเชื้อราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟซอง กาแฟดำแบบนี้นะครับ หรือว่ากาแฟ 3 in 1 ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้นก็ใช้ได้ครับ โดยเราจะใช้กาแฟถ้าเป็นกาแฟดำแบบนี้นะครับ เราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนชาต่อน้ำ 5 ลิตรนะครับ ถ้าเป็นกาแฟซอง เราก็ใช้ 1 ซองนะครับ แล้วเราคนแบบนี้เลยครับ เมื่อกาแฟละลายในน้ำหมดแล้วนะครับ เราจะเทใส่น้ำซึ่งเราเตรียมไว้ 5 ลิตรเลยครับ แล้วเราคนทุกอย่างเข้ากันอีกที เดี๋ยวเราจะไปปราบเชื้อราใต้ดิน รวมทั้งไล่มดแมลงต่างๆ ก็ได้นะครับ จากน้ำกาแฟแบบนี้นะครับ และนี่คือวิธีที่ 1 คือวิธีการลดราดไปบนดินแบบนี้นะครับ ช่วยในการป้องกันเชื้อราใต้ดินบำรุงดิน ไล่มดแมลงที่อยู่บนดินได้ด้วยนะครับ ปรุงพืชบำรุงดินด้วยกาแฟกันเลยครับ สูตรนี้ใช้เป็นประจำนะครับได้ผลดีแน่นอนและคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ วิธีที่ 2 เราจะใช้วิธีการฉีดพ่นทางใบนะครับเราจะใช้กาแฟจำนวน 1 ช้อนชาเหมือนกันนะครับใส่ลงในแก้วเลยครับ เทน้ำเปล่าลงใส่แก้วเลยครับ ทำการคนกาแฟกับน้ำให้ละลายเข้ากันดีก่อนนะครับ เมื่อกาแฟละลายในน้ำหมดแล้วเราจะเทใส่กระป๋องป๊อกกี้หรือถังฉีดพ่นก็ได้นะครับ แล้วทำการปิดฝาเลยครับ เขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที ก่อนที่จะนำไปปราบเชื้อราบนต้นพืชกันนะครับ เมื่อต้นพืชของเราโดนศัตรูพืชเข้าทำลายเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อราที่อยู่บนต้นพืชนะครับมดแมลงศัตรูพืชเข้าทำลายต้นพืชเราลองใช้กาแฟผสมน้ำฉีดพ่นไปที่ใบพืชและต้นพืชแบบนี้เลยครับได้ผลดีแน่นอนและคลิปนี้ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากกาแฟผสมน้ำนำมาไล่กำจัดแมลงศัตรูพืชรวมทั้งกำจัดเชื้อราบนต้นพืชและบำรุงพืชบำรุงดินกำจัดเชื้อราใต้ดินได้ดีเลยครับลองทำใช้กันดูได้ครับช่วยประหยัดรายจ่ายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับเพียงเราฉีดพ่นไปที่ต้นพืชแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับถ้าเราฉีดพ่นอยู่เป็นประจำต้นพืชที่โดนศัตรูพืชเข้าทำลายใบพืชจะเป็นแบบนี้นะครับอีกไม่นานต้นพืชเราใบจะเขียวขึ้นและทำให้ต้นพืชเราปราศจากแมลงศัตรูพืชกันเลยครับ การใช้น้ำกาแฟผสมน้ำปราบเชื้อราที่อยู่บนต้นพืชปราบเชื้อราใต้ดินไล่มดแมลงศัตรูพืชนะครับเราจะฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำจะได้ผลดีและในการใช้นะครับเราจะใช้ทุกๆ7วันฉีดพ่นไปที่ต้นพืชและลดราดน้ำกาแฟลงดินจะได้ผลดีที่สุดเลยครับ ถ้าเราใช้เป็นประจำผลลัพธ์ของต้นพืชจะเป็นแบบนี้เลยครับติดผลผลิตจำนวนมากและต้นพืชของเราจะไม่เหี่ยวเฉาตายจากโรคเชื้อรา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมแค่น้ำกาแฟผสมน้ำช่วยในการปราบเชื้อราบนต้นพืชกำจัดเชื้อราใต้ดินไล่มดแมลงศัตรูพืชรวมทั้งบำรุงดินบำรุงพืชได้ดีเลยครับและถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำนะครับผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้เลยครับต้นพืชของเราจะงามมากติดดอกออกผลแบบนี้เลยครับ